โอ้ เจ็บ
แม่มีอะไรช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ทำเองเออพ่อมาแล้วเนี่ยไปไปหาน้ำหาท่าให้พ่อไป
ค่ะ พ่อสวัสดีค่ะพ่อกลับมาแล้วคุณเหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราน้ำให้กินนะคะ
อ๋อเดี๋ยว
พ่อน้ำค่ะ
ขอบใจลูก ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำการบ้านค่ะ
พ่อเป็นไรเนี่ยลมไม่ดีมาหลายวันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่ง
ฮัลโหลแกทำอะไรอยู่ อ้อ มีใหม่แล้วเหรอ อ๋อ อืมอืมอืมมีใหม่ก็ก็มีใหม่เหมือนกันไม่ต้องห่วงหรอกก็ก็มีคน อุ๊ย ไม่ไม่เกี่ยวเก้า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  สีแดงเป็นรูปคิงรูปดาวรูป
ก็แปดกินเรียบครับ
ขอเก้าสองเด้ง
มึงโกงกูปะเนี่ยโอ้ มันแดกแล้ว
วันนี้เรียนจีนครับ
มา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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่เราเล่นเถอะกลับบ้านกันโว้ยไปรำคาญเล่นอยู่ ลมตกแล้วเนี่ยวันเนี้ยเห็นไหม
มาใครอ่ะ
นี่ที่บอลอะเมื่อไหร่จะคืน
กลัวแล้วจ้าอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันจะรีบหาเงินมาคืนให้นะ นั่นนะ
ให้เวลาแค่อีกอาทิตย์เดียวเท่านั้น ไม่คืนอ่ะมึงคงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้านทรัพย์สินของมึง
ขอเวลา เออ ตัวเองไม่มีให้อ่ะ ขอเวลาหน่อยได้ไหม นะ
ไม่ได้ เฮ้ย จัดการ ลบ
ไม่เกินความสามารถ
ถ้าไม่มีเงิน ก็เอาเงินมาแลกสิ เธอน่าจะรู้นะ ว่าฉันต้องการอะไร
ได้ ถ้าพวกเรายกลูกสาวให้เสี่ยและเสี่ยจะให้อะไรพวกเรา
งั้น ฉันจะยกหนี้ทั้งหมดให้ พร้อมกับเงินสองแสน
อืม ได้
เฮ้ย พอ กลับ
ครับนาย
กลับเว้ย
โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ ใช่ไหมเหรอ โอเค
ไป
ยังไงวะ อุ้ยคุณ
แก
อุ้ยกูสวยอ่ะ ของกู แก เมื่อวานน่ะพวกแกรู้ข่าวปะ
เขาอะไรอ่ะ
นี่พวกเธอไม่ตามข่าวเลยเหรอ
เออ ข่าวเกี่ยวกับการท้องอ่ะ
ใครท้องอ่ะ
คนไง
คนท้องท้องยังไงอ่ะ
คนที่ไหนเหรอ เธอนี่ อีเนย
เออ
เออแบบคนท้องก็คือเขาคลอดลูกเป็นหมา
ฮะ คนลูกเป็นหมา
เออ
ใช่
มีได้วยเหรอ
แกนี่ไม่
มีดิ
พวกแกนี่ไม่ทันสื่อออนไลน์
เดี๋ยวข้ามีให้ดูแป๊บนึง นี่ไง
เขาออกลูกเป็นหมา
จริง
เออ
เออ
คราวนี้แหละดังดังทั่วโซเชียล
พวกเธออะไม่ ไม่ตามเลย
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีข่าวนี้จริงๆด้วยอ่ะ
แล้วเขาก็เอาลูกไปฆ่าแล้วลูกหมา แล้วเขาก็จับแม่ไปทดลอง
เออ
ลองอะไรอ่ะ จริงเหรอ
เออพวกแกระวังให้ดีแล้วกัน
อุ้ย พวกเธอก็มัวแต่ดูหนังสืออย่างเดียวอะไม่สนใจโลกโซเชียลบ้างเลยเหรอ
อืมพยายามจำแล้วก็ไปดูในโทรศัพท์บ้างนะไม่ใช่อ่านหนังสือ
เนี่ยโทรศัพท์แค่พันเดียวอะซื้อไม่ได้หรอไม่มีปัญญา
พวกมึงไม่ตกใจหรือไงที่ฉันเล่าเรื่องเนี่ย ตกใจสิ เชื่อบ้าล่ะ เชื่อเนาะ
เชื่อแล้ว
เออ ไปดูด้วยนะ ขอบคุณนะที่มาบอกอ่ะ
ใช่
งั้นเราตกข่าวแน่เลยเนาะ
อืมขอบคุณมากนะ
เออ กูก็มาบอกแค่เนี้ยแหละพวกมึงก็โง่ๆอ่านหนังสือไปก็แล้วกัน
เออ ไปพวกเราไปเถอะ
แต่อย่าลืมนะเอาตังค์มาให้กูด้วยที่กูพูด อืม โอเค เอาจะไปละบ๊ายบาย
โอ้โห
มึงเชื่อพวกกูได้ไงวะ
เออ
ไอ้พวกบัฟฟาโลเอ้ย
แม่งเชื่อว่ะเนาะ
เออหลอกควายสบายใจจัง
ไอ้พวกโง่
โง่จริงๆ
เว้ยพวกเราไปฉลองกันเถอะไป
วันนี้ยี่สิบแปด
อ้าวไมค์กลับมาแล้วเหรอเหนื่อยไหมลูก
แม่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำไปที่ไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเดี๋ยวแม่จะพาออกไปข้างนอกนะ แต่ด้วยสวยนะ เขาจะรอนาน
เราก็เลยแม่นี่มันโรงแรมนี่ แม่ทำไมมาที่ทำไมคะ
ก็นานๆทีแม่จะพามามากินข้าวข้างนอกทั้งทีก็ต้องพามาที่ดีๆสิลูกไปไปเลยไป
แม่นี่มันโรงแรมนี่
เออเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน มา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  ไม่เดี๋ยวแม่ไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ นั่งนั่งรอนั่งรอนี่นะอย่าไปไหนเนอะ
หนู หนูมาใช่ไหม
คุณเป็นใครอ่ะคุณจะช่วยหนูได้ไง
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เราอยู่กันนี่สองคนแล้ว หนูไม่ต้องกลัวหรอก
แม่แม่อยู่ไหนช่วยไม้ด้วยแม่แม่อยู่ไหนอะช่วยช่วยไม้ด้วยแม่ แม่ช่วยไม้ด้วยแม่ช่วยไม้ด้วย
หนูไม่ต้องกลัวหนูไม่ต้องกลัวหรอกหนูไม่ต้องกลัว
แม่ช่วยไม้ด้วยแม่แม่ช่วยไม้
ดี
จะทำอะไรอ่ะ
อ๋อเราถอนหญ้า อ๋อเหรอ
อืม
ไม่เหนื่อยเหรอ
ก็เหนื่อยบ้างนะแต่
เดี๋ยวเตี้ยไปทำงานก่อนนะ ถ้าต้องการอะไรเดี๋ยวให้แม่บ้านจัดมาให้ เฮ้ย พวกมึงอะอยู่เฝ้ามันให้ดีๆ ย้ายออกไปไหน เดี๋ยวกูจะออกหักไปหาเมียกู
ครับเสี่ย
ครับเสี่ย
นี่ครับเดี๋ยวผมช่วย เฮ้ยไม่ต้อง นี่คนแก่นะ คนแก่แล้วไงอ่ะ ไป อุ้ยยายโทษทีตีนลั่น
คุณผู้หญิงคะหนูมีเรื่องจะมาฟ้องค่ะ
ว่า
เสี่ยไปเอาเด็กมาอีกแล้วค่ะ
อะไรนะเด็กใหม่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูดิ เสียยิ้มมาเลยมีความสุขน่าดู
โธ่ที่รักก็แค่เด็กไถหนี้เฉยๆแหละอย่าคิดอะไรมากเนาะ
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วอะบอกอีกครั้งแล้วแล้วเด็กเนี่ยจะเอาไว้กี่วันกี่เดือน
ก็แค่เด็กไถหนี้เฉยๆที่รักอย่าคิดอะไรมากเนาะ งั้นที่รักอย่างอนนะที่รักเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเที่ยว
จริงเหรอ
จริงสิ งั้นคืนนี้เรารีบไปนอนกันนะ
ทำไมอะ
พรุ่งนี้จะไปเที่ยวเร็วๆไง
อ๋อไปไปไป
เราชื่ออะไรเนี่ย
ไม่ค่ะ ชื่อก็สวยนะแต่ไม่น่ามาเป็นเมียน้อยของคนอื่นเลย
ใช่เลยค่ะเจ้านาย
ใช่ แล้วอย่าคิดว่าจะได้จะได้อยู่นานเลยนะ
เมียน้อย
ไป
เฮ้ยแกช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆอ่ะแล้วแกล่ะ
ก็สบายดี
อืม
เฮ้ยแกทำไมแต่งตัวแบบเนี้ยไม่สวยเลย
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวฉันพาไปขัดตัว
จริงดิ
ใส่ชุดสวยๆไปหาผัวใหม่กัน
โอเคไป เดี๋ยว
<laughs>